มาใครอัปเดตแล้วมาดูกันว่าอัปเดตใหม่มีอะไรบ้างอาร์สปริงเกอร์ขาย oh my god คือตอนนี้เหมือนจานเดียวกับทาวิสเคลซี่กำลังคุยกันอยู่
金钱看齐。
คือตอนนี้เขากำลังถามคำถามอยู่นะจานเดียวกำลังถามกับทาวิสเคลซี่อยู่ ซอม electric เฮ้ยเขาจะเสกสายฟ้า What เฮ้ย Beast Shock Look at the sky มองบนฟ้า oh my god อะไรวะเนี่ย Beast Shock อะไรกัน โอ้เต็มเต็มเลยตรงนี้ โอ้เต็มเต็มเลยตรงนี้ โอ้โห ตัวกลายเป็นสายฟ้าเลยทาวิสเคลซี่ โอ้ ตัวคนกลายเป็นแผ่นเลย paper เลย <coughs> กับผมว่าเราควรที่จะ ทำเอ่ออีเวนท์ที่มันดีกว่านี้นะครับคุณจันเดียว โอ้ย แล้วเขาก็คุยกันนานซะด้วยนะ อีกก็สิบห้านาทีกว่าจะอัปเดต เรียบร้อย อะไรวะเนี่ย ไป ว้าย touchdown เฮ้ย touchdown ไม่แค่พูดเล่นๆนะเนี่ยเอาจริงเลยเหรอเนี่ยมันคืออะไรวะเนี่ยคานเหรอเนี่ย โอเคทาวิตไปแล้ว ผมมีพิเศษอะไรพิเศษบางอย่างที่จะให้ทุกคนครับบอกว่ามันจะช่วยให้สวนของคุณ เฮ้ย ฟุตบอลพี่ฟุตฟุตบอล seed football seed ปลูกเลยอืมผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันพยายามอ่านให้เข้าใจอยู่แต่น่าจะดีแหละฟุตบอลฟุตบอลเพชรเลยนะเว้ยเออเอาอันนี้ให้มันกินด้วยเอากระดูกให้มันกินด้วยมันจะได้โตเร็วๆมันอยู่ไหนวะฟุตบอลเฮ้ยเดี๋ยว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  อีเวนต์ใหม่ อัปเดตแล้วว้าย corrupt แล้วก็โอ้โหสัตว์เลี้ยง อันนี้ก็คือก็ยังเป็นชีอยู่ใช่ไหมแต่นี่คือ corrupt โอ้โหปลูกอีกแล้วได้เวลาโอ้โหทำ quest ยาวๆเลยอย่างเงี้ยเกลียดมากเลย quest แบบนี้ก็คือมันต้องเป็นข้าวโพดที่ติดคอไอติดทานชิวด้วยนะเนี่ยดูที่ราคาอะไร แสนเดียว โอ้ลบออกเลย ลบผลนะหมายถึงลบผล ไม่ลบต้นหรอกของดีใครเดียวเอาเก็บเอาไว้เฮ้ยทำไมของเรามันออกผลช้าจังเลย หรือว่าเราต้องวางสปริงเกอร์ใหม่วะดูดิได้ไหมเราต้องวางซ้ำหรือเปล่าเพราะเราวางก่อนที่ต้นมันจะโตแต่ต้นมันแหลกมากเลยตอนเนี้ยติดนี่คือต้นที่ติด corrupt เฮ้ยโอ้โหมีสเปรย์ด้วยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยโคดามะโอ้อัปเดตนี้เอาเรื่องดูดิกี่บาท สองล้านครับโอ้โห จะอันใหญ่ไหมวะรู้สึกล้างไม่ดีเลยเหมือนมันจำให้อันใหญ่อะคนอะไรมันจะวาง spring master สามอันติดต่อกันวะเนี่ยมันโคตรเปลืองเลยนะเพราะว่าเราอยากพิสูจน์อยู่ว่ามันจะอันใหญ่ไหม เพราะเมื่อกี้มันเหมือนมันจะ bug ด้วยซ้ำนะ Oh my god แล้วต้นข้าวโพดมันเลยมันโตเนี่ยพอๆกันกับต้นฟุตบอลเลยของไอ้เคลซี่ใช้เวลานานเหลือเกินโอ้โหผลที่สองผลที่สอง แล้วก็ปุ๋ยเดียวเฮ้ยทำไมของมันใหญ่กันจังวะเออก็อัปเดตนี้ก็มีเพียงแค่นี้แหละไปละบ๊ายบายเดี๋ยวค่อยคลิปหน้าเราค่อยมาดูกัน ว่าไง มาอีกแล้วทัดดาว แล้วก็ ทัชดาว เอ้ยได้ watering can จริงด้วย